สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม ทอยครับ ก็อยู่กับช่อง Ma do toy นั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ไหนนะ rooster khaoyai นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาด้วย สวัสดีหน่อย
อาโปสวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับอาโป
อ่า
นี่นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับ ในวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นใบหาสมบัตินะครับ ก็ต้องหาสมบัติทั้งหมด3กล่องนะครับเราจะไป zipline ครับเพื่อน
จับมือน้องด้วยลูก จับมือน้องขึ้นไปด้วย
ระหว่างรอแล้วก็ใจจดใจจ่อผมตื่นเต้นมากครับ อาโปก็เก่งมากเลยไม่กลัวแม้แต่นิดเดียว เตรียมตัวจะย่อนแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห safety safety ยังกับชุดเกราะเลย
ไปแล้วครับเขาไปของเขาแล้วครับตอนนี้ มาเลย ปึ๊บโอ้โห สู้กับความร้อน โอ้โห ไหนเจอกล่องสมบัติหรือเปล่า ต้องสแตมป์ไหมอ่ะ หนูสแตมป์เร็ว
ไม่มีให้สแตมป์
อ๋อไม่มีเหรอ มีอะไรเขามีอะไรอ่ะ
คือตอนที่เขาอธิบายเขาบอกว่าไม่มีสแตมป์ก็ช่างมัน
อ๋อ แต่หนูเจออันที่สองแล้วใช่ปะ เจออันที่สองแล้วใช่ปะ เอ้ยโหขาทะลุไปแล้วครับ
ว่ามันจะมีด่านที่สองที่เราต้องหาตัว อักษร ใครมันจะกด6 7เดี๋ยว
6 7 6 7 ลั่นแล้วตอนนี้
ไออันนี้ไปยังไง
ผมต้องไต่แล้วล่ะ ไต่ทางนี้มาปะ ไต่เชือกข้างๆมา
งั้นหนูไม่เอาละ
เอาได้สิไต่ข้างๆมาไง เหยียบตรงเนี้ยเหยียบเชือก
ตก
นี่เหยียบฝั่งนู้นอ่ะเห็นไหมมันจะมีให้เหยียบ เกาะสองมือ ตกไม่เป็นไรมันต่ำมันไม่สูง
จริงใช่ไหม ลองตกนะ ลองโดดนะ
โดดเดี๋ยวโดนเชือกเดี๋ยวโดนเชือกนั้นหนูต้องปีนอันนี้มาก่อนแล้วก็ลง ลองปีนแล้วก็ลงมา ไม่เอาก็เดินมา
ตอนฐานน่ะสนุกมากเลย
เออ
หนูชอบตอนฐาน โอ้มันสั่นมากเลยครับเพื่อนๆ แล้วลงยังไงอ่ะ
นี่ไงไหน จริงเขาต้องขึ้นจากทางนี้ไปแล้วก็ไปลงทางโน้นนะแต่วันนี้เรามากลับด้านครับทุกคน
อันนี้คืออะไร
ปะ ต้องมีไม้เคาะปะ ไม่มีไม้ อ๋อคือเป็นใส่เนี่ย
อันนี้อะไร ฮะ
อันนี้หมุน เราจะได้อะไร
นี่คือเกมตัวเลขปริศนาใครเขียนเลขไหนเด็กจะได้เดินไปตามช่อง1 ถึง 9นี่เด็กจะเขียนอะไรก็ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9คนได้เดินแต่เขาเขียนได้ถึงเลข 10จะเขียนหน้าหลังได้จะเขียนตรงไหนก็ได้เขียนหน้าหลังได้เขียนได้ถึงเลข
เราไปต่อกันที่เกมที่สองกันเลยครับ มีชื่อว่าชักเขยอดึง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  ลำนี้ก็คือให้ผู้ปกครองมาช่วยได้ด้วย ว้าวพ่อตัวใหญ่สู้เขาให้ได้นะ ระหว่างรอเกมที่สามแล้วก็พักผ่อนเล่นสไลเดอร์กันไปก่อน ต่อไปก็เป็นเกม Squid Game ครับอุ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ผู้คุมและ บอลแมนจะเด็กคนจะมาจัดการเด็กไม่ใช่พี่จะเด็กจาก นิ่งเอาไว้ไม่ว่าจะท่าขนาดไหนเด็กนิ่งเอาไว้จ้ะ หนึ่งคนอยากไปไปไปนี่แหละหนึ่งคนปึ้ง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 ไปไปสองคนไปเริ่มไปจ้ะ ไปเก็บรองเท้าแบบนี้เลย นิ่งเอาไว้จ้ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนิ่งเอาไว้จ้ะ มีคนหนึ่งครึ่งทางแล้วนะจ๊ะมีคนหนึ่งครึ่งทางแล้วตอนนี้
เล่นอะไรคะ
ได้ไงนี่แน่นี่แน่เรียบร้อย เรียบร้อยมีคนโดนผลักไปแล้วหนึ่งคน นี่นะนี่นะนี่นะนี่แน่ไป เริ่มฝั่งนู้นจ้ะเริ่มฝั่งนู้น เลย ใครพร้อมแล้วเตรียมตัวจ้ะว่าเดินจะเด็กเดินได้ขี่ได้ทานได้ตีลังกาได้แต่ห้ามวิ่งนะจ๊ะห้ามวิ่งเด็ดขาดเตรียมตัวรอฟังเลยสัญญาณจ้ะ พ่อคุณแม่รู้กติกาแล้ว
รอบนี้ก็เป็นรอบที่ให้ผู้ปกครองเล่นด้วยได้นะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งแล้ว ง่ายๆเลยจบเกมเลยแคมป์ไหนเก็บฟืนไปได้ที่แคมป์ตัวเองมากที่สุดเด็กจะชนะเกมไป แต่เงื่อนไขของเกมนี้ใจเด็ก เราจะแบ่งกันเป็น2ช่วงใจเด็กคือช่วงกลางคืนและกลางวัน กลางคืนนี่เด็กเราจะต้องออกมาเก็บฟืนจ้ะ ง่ายๆเลยเด็กเด็กสามารถเดินออกมาจากแคมป์เด็กเดินมาชิวๆเลยก็ได้แล้วมาหยิบฟืนไปแต่หยิบได้แค่ครั้งละ1อันจ้ะเด็ก หยิบได้แค่ครั้งละ1อันโอ้ไม่ต้องห่วงจ้ะเดี๋ยวมีมาให้แน่นอน ไอเด็กแต่หนึ่งครั้งเด็กที่เดินออกมาเด็กหยิบได้แค่1อันเท่านั้นห้ามหยิบไปทีเดียวหมดเลยห้ามจ้ะ
โอ้เบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆ
เด็ก3 2 1ขโมยปืนได้เลย
ไปเร็วพลอยไปเร็ว
เอาปืนเร็ว
คืนที่99แล้ว น้องทอยเร็วน้องทอย เอาไปหยิบฟืนเร็วหยิบฟืนเร็ว
เมื่อกี้มันใกล้มากเลย เมื่อกี้มันใกล้มาก วันนี้เราได้2อันเราหยิบมาเอง2อันเลย ที่มันใกล้เลย
เหลือ2อันเร็วเหลือ2อัน
เอาไปไหน
บอลวิ่งหลบเร็ววิ่งห
อันนี้ก็คือเกมบีลูนดักครับ อันนี้ก็จะเป็นเกมเลเซอร์มิสเตอร์บีทนะครับ อยากจะบอกได้เลยนะครับว่า เหนื่อยมาก
ลอยนี่กาว
ได้มาหนึ่งแพ้ครับสำหรับเลเซอร์ เฮ้ย นี่มันเลเซอร์จริงเหรอครับเนี่ย
คุณแม่น้องอัศวินอยู่ไหนนะจ๊ะคุณ
ใครไม่นิ่งเอาจากเกมไป เชือกเป็นเลเซอร์นะครับ เราต้องหลบ แน่โบมาแอบเล่นทรายอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้ผมก็มารับรางวัลสำหรับการหาสมบัตินะครับ นะครับ ยังไม่จบนะครับ มามีอีกตรงหนึ่งก็คือหาตัวอักษรแต่เรามีเพื่อนกลุ่มครับคราวนี้ แถวนี้มันอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่เปล่า ไม่ พ่อว่าไม่น่าใช่นะตรงนั้นนะ
ช่วยกันหาอยู่พักใหญ่กว่าจะเจอครับ นี่ก็จะเป็น zipline รอบสุดท้ายนะครับสำหรับเขาใหญ่นู่นอโปไปนู่นแล้ว
อ๋อโปไปแล้ว สู้ไหม เฮ้ ไปแล้ว